ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเติม Roblox Gift Cards กันนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราซื้อ Gift Card มาในราคา 300 บาทนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่นะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขูดเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขูดกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอตัวไปขูดก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ง่ายๆเนาะ ก็คือถ้าทุกคนน่ะจะเติม Roblox Gift Card อันดับแรกต้องไปเซเว่นเนาะ แล้วก็ไปซื้ออันนี้มา มันจะอยู่ตรงที่มี Netflix อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละก็จะมีราคา 300 บาท 750 บาท ส่วน rate อื่นก็แล้วแต่เซเว่นว่าจะมีไหม โอเคค่ะทุกคน ก็พอเราซื้อมาแล้วเราก็กลับด้าน แต่อย่าลืมต้องนะคะ ใครขโมยใช้ไม่ได้นะคะ แต่อย่าลืมอ่านนะคะ สามารถนะคะ ไม่มีข้อมูล มันจะไม่มีข้อมูลจนกว่าจะชำระเงินที่แคชเชียร์เนาะ ให้ทุกคนต้องไปชำระเงินที่แคชเชียร์เท่านั้น ถ้าขโมยมาเติมไม่ได้นะ โอเคค่ะทุกคน ก็ถ้าใครได้มาแล้วก็มาขูดตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปขูดก่อนนะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ได้มาแล้วเนาะ นี่เนาะ ก็ถ้าเราใช้ไปแล้วทุกคนจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ กล้องไม่โฟกัสค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสอนใส่กันในเกมเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะสอนในโทรศัพท์นะคะ หลังจากที่เราขูดบัตรเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่ www.roblox.com redeem นะคะทุกคน นี่นะคะ โอเคค่ะ เข้าไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลย เข้าไปในนี้เลย อันแรกเลยเนาะ เราก็อย่าลืมนะคะ ลงชื่อเข้าใช้ใน Google ก่อนนะคะ Roblox ใน Google ก่อนนะคะ ให้เรียบร้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันเลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนกดคำว่า redeem ได้เลย เราน่าจะเขียนถูกเนาะ โอเคค่ะ แล้วให้ทุกคนนะคะ กลับไปค่ะ ทุกคนนะคะ ได้จำนวนเงิน 10 ดอลลาร์แล้วนะคะ ทุกคน ก็คือ 300 บาทนั่นเองค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนจะแลกเป็นพรีเมียมก็แลกได้เนาะ อันนี้เรามาทำให้ดูแบบเอาแค่ 800 Robux ก็พอเนาะ พรีเมียมไม่เป็นไร เราไม่ได้ต้องการเนาะ โอเคค่ะทุกคน ก็ถ้าทุกคนนะคะ จะเอา Robux นะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วถ้าทุกคนใส่โค้ดมาแล้วใช่ไหมคะ ของที่เราได้ต่อเดือนรายเดือนต่อเดือนที่เราแบบซื้อ gift code gift card มานะคะทุกคน ก็จะไปอยู่ในคลังแต่งตัวของเรานั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา confirm เอา 800 Robux ให้ทุกคนดูเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราจะเอา Robux เราก็แลกเอา Robux ไปเลย แต่ถ้าเราจะแลกกับพรีเมียมก็ไปแลกกับพรีเมียม แต่นี้เราสอนแบบ เติมแบบว่าไม่ได้เอาพรีเมียมนะคะ เอาแบบว่า Robux อย่างเดียวเนาะ โอเค แล้วก็กดตรงนี้แล้วเราก็กด confirm ค่ะ พอเรา confirm เรียบร้อยนะคะ Robux ก็จะเข้าแป๊บนึง รีหน้าก่อนนะคะ โอเคค่ะ พอรีหน้า Robux เราก็จะเข้ามาทันทีนั่นเองนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะทุกคนก็ราคาเพียง 75 บาท 175 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง 175 บาทเท่านั้นเนาะ ได้ทั้งพรีเมียม Robux แล้วก็ โค้ด2อย่างเนาะ ถ้าใครสนใจทักเฟซลิงก์ด้านล่างเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้เรามาเติมให้ดูเฉยๆ เราไม่ได้จะมาเอาโค้ดหรือว่าเราไม่ได้จะเอาพรีเมียมแต่อย่างใดเนาะ เราแค่ต้องการ Robux เนาะ เจาะเติมเฉยๆเนาะว่าต้องทำยังไงมั่ง ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยว มาสอนอีกรอบแบบว่าแบบไม่มีโค้ดแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้เติม gift code บ่อยเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์กันเยอะนะ ไปละ